เปิดเลยวีระคาร์เซอร์วิสครับอันนี้อ่า HONDA BRV มาจากกาญจนบุรีมาอีกหนึ่งคันนะครับอันนี้คลิปที่สองนะคลิปแรกมันยาวเกินนะครับ ก็เดี๋ยวจัดการ สายพาน CVT เริ่มฉีกขาดนะครับ อ่าเซนเซอร์เมื่อกี้เอาออกมาเช็คแล้วนะครับก็ยัง มีร้าวนิดหน่อยเดี๋ยวลองดูว่าใช้ได้ไหมนะฮะถ้าใช้ไม่ได้อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ มีร้าวหน่อยนะครับร้าวหน่อย โดนสายพาน CVT ตะบัดตวัดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเปิดดูเลยนะครับเปิดดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงสายพานเอาให้เห็นได้เลยนะฮะเลยนะครับเอาให้เห็นเลย นะครับฉีกขาดมากแค่ไหนเดี๋ยวเปิดกันเลย เอาให้เห็นตรงนี้เลยนะครับ Honda BRV เดินทางมาจาก กาญจนบุรีนะครับมาแล้ว เช้านี้นะครับ งานด่วนงานไววันเดียวเสร็จรอรับได้เลยนะไม่ต้องจอดข้ามวันแล้วอะไหล่พร้อมบุคลากรพร้อมนะครับ ความชำนาญเพียบนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะเต็มร้อยไม่ต้องกลัว นะครับ เราดูกันเลยนะครับเสียหายแค่ไหนนะครับเป็นยังไงนะครับคำว่าสายพาน CVT เริ่มฉีกขาดนะครับยังขาดไม่หมด นะแค่เริ่มอันนี้แค่แค่เริ่มนะครับเริ่มต้น อ่ะมาเอาให้เห็นกันเลยอ่ะหลุดไปแล้ว ไปฉายไว้ อ่ะ นี่ครับ ฉีกขาดนะฮะขาดยังไม่หมดนะครับขาดยังไม่หมดสายพาน CVT จะเป็นแผ่น <coughs> แผ่นเหล็กบางๆฮะสายพาน CVT นะครับเส้นเหล็กบางนะครับซ้อนกันประมาณสิบ สิบชั้นนะครับสิบชั้น อันนี้ขาดมาทีละชั้นแล้วนะที่เหลือก็ เริ่มทยอยขาดตามนะฮะเพราะเพื่อนไม่มีช่วยกันดึงแล้วนะ เพื่อนๆนะครับเพื่อนเริ่มขาดแล้วนะที่เหลือก็ ทยอยขาดตามนะครับทยอยขาดตาม เพราะว่าไม่มีตัวช่วยกันแล้วนะครับ ขาดทีละเส้นทีละเส้นนะครับ อย่าลืมถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ ถ้าพบเศษเหล็กติดน็อตถ่ายออกมาเนี่ย นะครับสันนิษฐานเลยนะครับเศษสายพาน CVT แน่นอนนะครับ เริ่มฉีกขาดนะครับ ก็ถ้ายังขับได้นะขับเข้าอู่ดีกว่านะครับอย่าฝืนใช้นะครับ ถ้าสัญญาณเตือนบอกมาแล้วนะครับมีเศษเหล็ก เศษเหล็กเศษสายพานติดน็อตถ่าย นะครับ ก็ให้รีบ รีบเอามาเปลี่ยนนะครับขับเข้าอู่ดีกว่าค่าใช้จ่ายก็ ถูกลงนะครับนะครับแต่ถ้าสายพานขาดจนขับไม่ได้อาจจะต้อง ค่ายกนะค่าสไลด์นะครับ อาจจะมีค่าเสียหายเพิ่มขึ้นอีกนะครับค่าซ่อมค่าอะไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวจัดการให้นะวันเดียวเสร็จรอรับได้เลยนะครับไม่ต้องจอดข้ามวัน นะครับไม่ต้องจอดข้ามวัน อะไหล่พร้อมนะฮะ บุคลากรพร้อมนะครับ ทุกอย่างพร้อมความชำนาญมีนะเต็มร้อยนะครับวันนี้ วีระคาร์เซอร์วิสครับโทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับอ่ะ ถอด ถอดด้านนี้ก่อนอ่ะก็ถอด อย่าลืม mark ไว้ด้วย Honda BRV นะครับ สายพาน CVT เริ่มฉีกขาดนะครับอันนี้เดินทางมาจาก กาญจนบุรีนะครับ มารอรับได้เลยนะครับไม่ต้องจอดข้ามวันแล้วนะครับ Honda ทุกรุ่นนะครับ Honda ทุกรุ่นทุกปีนะครับทั้ง CVT และ เอ ที เอส นะฮะท่านใดมีปัญหานะครับติดต่อเข้ามาได้นะวีระคาร์เซอร์วิส นะครับ นะครับ Honda BRV นะครับกาญจนบุรีนะครับ รอรับได้เลยนะครับรอรับได้เลย ไม่ต้องจอดข้ามวันอะไรพร้อมนะครับเสียหนักแค่ไหนไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่นะฮะเสียหนักแค่ไหน เสียน้อยซ่อมตามน้อยเสียมากซ่อมตามมากนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ